สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้เราจะขอนำเสนอภาชนะที่มีความสำคัญต่อพุทธศาสนามาอย่างยาวนาน อีกทั้งยังมีความศักดิ์สิทธิ์และถูกนำไปเป็นเครื่องรางของขลังเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลได้เป็นอย่างดี และวันนี้เราจะขอนำเสนอประวัติความเป็นมาของบาตรเงินบาตรทองครับ บาตรนั้นหมายถึงภาชนะที่ภิกษุสามเณรใช้รับอาหารบิณฑบาต ประวัติความเป็นมาของบาตรนั้นเริ่มมีการใช้มาก่อนสมัยพุทธกาล โดยนักบวชสัญญาสีได้นำผลน้ำเต้าซึ่งแห้งและมีขนาดใหญ่ โดยเอาเมล็ดออก บางครั้งก็ใช้เป็นดินเผาหรือกะโหลกของมนุษย์ แล้วใช้เชือกร้อยเป็นห่วงสำหรับใช้ถือ หิ้วหรือคล้องบ่าเพื่อรับอาหาร ส่วนบาตรใบแรกของพระพุทธเจ้า คือบาตรที่ฆาติการพรหมนำมาถวายคราวเสด็จออกบวช ณ ริมฝั่งแม่น้ำอโนมา ซึ่งบาตรนั้นเกิดหายไปตอนที่รับข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดา ท้าวจตุมหาราชซึ่งเป็นเทพผู้อภิบาลรักษาโลก ประจำอยู่ทิศทั้งสี่ทรงทราบ จึงนำบาตรศิลามีพันลังสีเขียวมาถวายองค์ละหนึ่งใบ รวมเป็นสี่ใบ พระพุทธองค์ทรงรับบาตรและอธิษฐานเข้าเป็นใบเดียวกัน นอกจากนั้นยังได้รับคู่กับพระไตรจีวร ซึ่งเป็นที่มาของผู้ที่จะบวชพระจำเป็นจะต้องมี ถ้าหากไม่มีก็จะบวชไม่ได้ พระวินัยปิฎกกล่าวว่า บาตรที่อนุญาตให้ใช้ในทางพระพุทธศาสนานั้นมีอยู่สองแบบคือ บาตรดินและบาตรเหล็ก ในทางประวัติศาสตร์ชี้ให้เห็นว่าการทำบาตรในประเทศไทยมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งบาตรของพระสงฆ์นั้นสามารถรับได้ทั้งปัจจัยสี่ และบาตรยังเป็นส่วนหนึ่งของพุทธกิจและธุดงควัตร บาตรนั้นมีไว้เพื่อให้รู้จักทาน การขอ เพื่อลดอัตตา แต่มิใช่ขอเพื่อสนองความต้องการที่ไม่รู้จักพอของตน หรือเกียจค้าน และการให้หรือการบริจาคเพื่อให้รู้จักการเสียสละ อีกทั้งยังแสดงถึงการให้ด้วยใจ มีเจตนาที่ดี มีใจสงสาร เห็นอกเห็นใจผู้อื่น และเป็นการขัดเกลาจิตใจให้รู้จักความพอดี และเป็นการฝึกให้มีสติทุกย่างก้าวทุกขณะ เพื่อมิให้เกิดความประมาทและมีสติตั้งมั่น ซึ่งบาตรเงินบาตรทองนั้นนิยมตั้งไว้หน้าร้านหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่ เชื่อว่าจะให้คุณในบ้านร้านค้า จะเป็นบาตรที่ช่วยเก็บเงินเก็บทองไม่ให้ขาดมือ ร่ำรวยเงินทอง และที่สำคัญบาตรเงินบาตรทองนั้นยังหล่อจากแร่เหล็กน้ำพี้ ซึ่งสามารถล้างอาถรรพ์จากสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในการทำมาหากิน ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่จะนิยมซื้อไว้เป็นของฝากแก่กัน เพราะว่าเป็นของดีและเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ได้ครอบครองครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อบาตรเงินบาตรทอง ซึ่งสามารถเก็บไว้บูชาหรือว่าซื้อเป็นของฝากก็ดี ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือว่าถ้าหากว่าท่านมีข้อสงสัย ก็สามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรงผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายให้ท่านได้เลือกสรร ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของร้านเราครับ สวัสดีครับ